เคลียร์ให้ชัด iPhone 12 เปิดตัวเมื่อไหร่ วางขายเดือนไหน เอาแน่ๆ Go! สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวของ Apple กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ iPhone airpods รุ่นที่สองนะครับ และเรื่องของข่าวอื่นๆนะครับ มาดูกันครับว่าวันนี้จะมีอะไรเด็ดอะไรเจ๋งแจ๋วให้ติดตามกันบ้างครับ รับชมเลย Go! มาถึงข่าวแรกเลยนะครับ คือเรื่องของ iPhone 12 เนี่ย ตอนนี้ข่าวลือแบบเยอะมากๆเลยนะครับ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยจะแบบเปิดตัวช้ากว่าเดิม บางคนก็บอกจะวางขายแบบช้ากว่าเดิม ข้อมูลล่าสุดเขาบอกว่าจะเปิดตัวเวลาเดิมครับคือเดือนกันยายนนี้แหละอีกประมาณเดือนกว่าๆสองเดือนจะเปิดตัวแล้ว แต่การวางขายเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยจะพอเปิดตัวปุ๊บจะวางขายในเดือนนั้นเลยใช่ไหมครับ แต่มาปีนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้ไม่สามารถวางขายได้แบบในเดือนเดียวกันไงจะช้าไปอีกนิดนึงโดย iPhone 12 เนี่ยรุ่นที่รองรับ สี่จี เนี่ยจะวางขายในเดือนตุลาคมครับผมส่วนรุ่นที่รองรับ ห้าจี เนี่ยจะวางขายช้าไปอีกเดือนนึงคือในเดือนพฤศจิกายนและ iPhone 12 ที่จะเปิดตัวจะมาพร้อมกันทั้งหมด สี่ รุ่นเลยนะครับ คือ iPhone 12 หน้าจอ ห้าจุดสี่ นิ้ว และ iPhone สิบสอง Max หน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ และอีก สอง รุ่นคือ iPhone สิบสอง Pro จะเป็นตัว Pro เนี่ย หกจุดหนึ่ง นิ้ว และตัว Pro Max จัดเต็มๆไปถึง หกจุดเจ็ด นิ้วเลยนะครับ ซึ่งข้อมูลล่าสุดเขาบอกว่า iPhone 12 ทุกรุ่นทุกโมเดลเนี่ยจะรองรับ ห้าจี ทุกย่านความถี่ โอ้ยงานนี้แหละครับ โอ้โห ใช้งานได้สนุกแน่ ไม่ว่าจะไปญี่ปุ่นไปอเมริกาไปไหนไหนไหนก็แล้วแต่จะเร็วและแรงแบบสุดที่ ห้าจี ทำได้ แต่ตอนที่โควิด สิบเก้า แบบนี้จะได้ไปเที่ยวไหนเลย สงสัยได้ใช้อยู่แต่ในประเทศไทยนะครับผมและยังมีข่าวเพิ่มเติมมาอีกนะครับเขาบอกว่าในอีก สอง ปีข้างหน้านะครับ หรือในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย น่าจะเป็น iPhone สิบสี่ นะ ตอนนั้นเนี่ยจะโอ้โห Apple เนี่ย iPhone จะออกแบบเลนส์แบบโอ้โหมหาซูม หรือเลนส์ประเภทเลนส์ periscope นะครับ ซึ่งสามารถแบบซูมได้แบบโอ้โห ห้าสิบ เท่า ร้อย เท่า คล้ายๆกับของ Huawei พี สามสิบ Pro หรือในกรณีของ Samsung เอส ยี่สิบ Ultra นะครับ ลองมาดูกันครับว่าถ้าเกิด สอง ปีที่ว่าตรงนั้นเนี่ย Apple เนี่ยออก iPhone ที่แบบเป็น periscope มาจริงๆแล้วเนี่ยจะมีทีเด็ดอะไรอุบไว้บ้าง หรือแบบมีไม้ตายเลยที่แบบมันจะงัดมาแข่ง ไหนๆก็มาช้ากว่าเขาใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีทีเด็ดมา โอ้โห งานนี้โดนโหกันแน่นอนครับผม มารอดูกันครับ มาถึงข่าวที่สองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับของหูฟัง airpods รุ่น Pro นะครับกำลังรอรุ่นอัปเดตหรือรุ่นที่สองอยู่เนี่ยข่าวล่าสุดจากทางสื่อ DigiTimes เขาบอกว่าตอนนี้จะมีการอัปเดตนะครับจะมีการใส่เซ็นเซอร์สำหรับนับอัตราการเต้นของหัวใจปุบปุบด้วย แล้วก็แบบมีเซ็นเซอร์วัดก้าวเดิน และยังมีเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งสามารถจับอัตราการแบบเฮ้ยการสั่นการเคลื่อนไหวของศีรษะด้วยนะครับและแน่นอนว่าเฮ้ยจะเปิดขายในปีนี้เลยหรือเปล่า เขาบอกว่ายังก่อนครับโอเคจะเริ่มการผลิตเนี่ยตอนประมาณไตรมาสที่สี่ก็คือปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับและแน่นอนจะน่าจะเปิดขายปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด และเร่งโอ้โหผลิตกันเต็มที่เลยจนถึงต้นปี สองพันยี่สิบสอง ต่อต่อต่อไปนะครับเรามารอดูนะครับเซ็นเซอร์ที่ใส่เข้าไปหลากหลายอันตรงนี้เนี่ยจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยง่ายขึ้นมากขนาดไหนไปดูกัน แล้วมาถึงข่าวที่ สาม นะครับสำหรับเพื่อนๆเนี่ยโอ้โหเป็นแฟนคลับที่แบบชอบใช้งานแอปพลิเคชันแชทอย่างตัว Facebook Messenger เนี่ยล่าสุดนะครับตอนนี้เนี่ยกูแอปตัวนี้อัปเดตแล้วครับสามารถที่แบบเฮ้ยทำการแบบล็อกแอปพลิเคชันไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบล็อกผ่านตัว Touch ไอ ดี หรือสำหรับคนที่ใช้สแกนหน้าเนี่ยก็สามารถจะแบบล็อกแอปพลิเคชันผ่าน Face ไอ ดี ได้นะครับต่อไปนี้เนี่ยเพื่อเรายืมแบบเฮ้ย iPhone เราไปถ่ายรูปถูกไหมครับคราวนี้พอถ่ายรูปเสร็จปุ๊บอาจะแอบเข้ามาดู Facebook Messenger ของเราเข้าไม่ได้แล้วครับติดรหัสเป็นที่เรียบร้อยคือโอ้โหต้องทำการสแกนหน้าก่อนหรือสำหรับบางคนเนี่ยก็ต้องสแกนนิ้วก่อนถึงสามารถจะผ่านเข้าไปใช้งานได้เฮ้ยเราตั้งค่ายังไงเนี่ยอย่างแรกนะครับเพื่อนๆต้องอัปเดตตัว Facebook Messenger ให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดก่อนพออัปเดตเสร็จปุ๊บเข้ามาในแอปใช่ไหมครับเอานิ้วแตะที่แบบรูปโปรไฟล์ของเราเองมุมซ้ายบนปุ๊บพอแตะเสร็จปุ๊บเนี่ยเลื่อนมาปุ๊บแตะที่คำว่า privacy ครับผมและสุดท้ายปุ๊บเนี่ยในหน้าที่เขียนว่าแบบ lockapp ใช่ไหมครับกดปุ๊บแล้วกดเปิดใช้งานแค่นี้ครับง่ายมากๆเลยลองไปใช้งานกันดูนะครับรับรองว่าข้อมูลของเพื่อนๆเนี่ยจะปลอดภัยมากกว่าที่เคยครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับข่าวสารต่างๆที่พี่เติ้ลเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆในวันนี้นะครับถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับฝากกด subscribe ช่อง Tle Studio เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วอย่าลืมสั่นกระดิ่งแหละจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องของเราวันนี้พี่เติ้ลลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับทุกๆคนบ๊ายบาย